สรุปโครงการเราชนะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพจำนวนไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน ระยะเวลาโครงการ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับวงเงินผ่านบัตรอัตโนมัติครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังและลงทะเบียนคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว ที่ยืนยันตัวตนเปิด G Wallet ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ใหม่นะครับ สำหรับกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม โดยกลุ่มที่ สอง กลุ่มที่ สาม ต้องมีการตรวจสอบพิจารณาตามเกณฑ์ที่กำหนดครับ ซึ่งรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับผม สำหรับกลุ่มที่ สอง กลุ่มที่ สาม นั้นนะครับ มีการพิจารณาตามเกณฑ์ดังนี้ครับ สัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยกเว้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการการเมือง และผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการครับผม ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ และไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ณ ข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม สำหรับ Timeline ในฝั่งประชาชนนั้น วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม กลุ่มที่ สาม จะมีการเปิดลงทะเบียนครับ ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ส่วนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นั้นนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินจะเข้าบัตรครับ กลุ่มที่ สอง ก็คือกลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังนะครับ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ได้ครับ สำหรับวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั้น กลุ่มที่ สาม จะมีการทยอยตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ครับ สำหรับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ จะมีการปิดลงทะเบียนกลุ่มที่ สาม ครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ กลุ่มที่ สอง และกลุ่มที่ สาม ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับ ตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นั้น ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายคือเป็นเว็บไซต์หน้าหลักโครงการเราชนะ มีปุ่มลงทะเบียนครับ หลังจากที่คลิกลงทะเบียนแล้วก็จะมีการยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดยืนยัน ยอมรับเงื่อนไขครับผม ส่วนข้อมูลที่ต้องระบุในการลงทะเบียนนั้นก็จะมีชื่อสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดตามบัตรครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานจริงครับผม เมื่อกรอกข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะมีการกรอกรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่มือถือครับผม หลังจากที่กรอกข้อมูล โอ ที พี แล้วนะครับ ประชาชนก็รอตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับ ที่เราชนะ ดอท คอม ครับผม เริ่มการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ได้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ครับ ซึ่งก็จะมีกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองที่จะปรากฏบนจอนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผม โดยจะได้รับวงเงินครั้งแรกในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปครับ และสำหรับกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังที่มีการเปิดใช้งานแอปเป๋าตังกับโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน ยืนยันตัวตนนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ หากท่านอยู่ในกลุ่มนี้ ท่านก็สามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์เราชนะ ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปครับ สำหรับรายละเอียดสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์ครับ สัปดาห์ละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาท สามารถสะสมได้นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เริ่มวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับผู้ใช้แอปเป๋าตังจะให้วงเงินรายสัปดาห์ทุกวันพฤหัสครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท สามารถสะสมได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันครับ เริ่มวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม สำหรับกลุ่มผู้ที่รับสิทธิ์เราชนะ แล้วก็ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าหลักของ G Wallet ครับ จะมีเมนูนะครับเราชนะขึ้นมาเพื่อใช้สิทธิ์ครับผม แล้วก็ให้มีการระบุนะครับจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน แล้วก็หน้าหลักของโครงการเราชนะที่จะมีการกดสแกนจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะครับผม สำหรับการสแกนจ่ายนั้นไม่ยากครับ ก็คือเข้าไปที่เมนูหน้าหลักของเราชนะ จากนั้นก็กดปุ่มสแกนนะครับ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ ที่เป็นร้านค้าถุงเงินครับผม จากนั้นก็ตรวจสอบยอดเงินของสินค้าและบริการ หากถูกต้องก็ระบุรหัสพินนะครับ เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ครับ แล้วก็จะมีการสรุปสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับ Timeline ของฝั่งร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนั้น วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จะมีการเปิดลงทะเบียนของร้านค้าครับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ รับสิทธิ์เราชนะจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยครับผม และวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็สามารถรับสิทธิ์เราชนะจากเป๋าตังได้ครับ สำหรับในฝั่งการนะครับ รับสิทธิ์เราชนะ เป็นวิธีการรับสิทธิ์เราชนะของร้านค้าธงฟ้ากับเครื่อง อี ดี ซี นะครับ ขั้นตอนไม่ยากครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือกดหนึ่งนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กดสองสำหรับสิทธิ์เราชนะ หลังจากนั้นก็เสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กดยอดเงินครับ เมื่อยอดเงินถูกต้องแล้วก็กดสีเขียวตกลงต่อไปครับผม เพื่อยืนยันการใช้จ่ายโครงการเราชนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับสรุปโครงการเราชนะ อัปเดตวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ